สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Gmember ครับผมรุจเดอะสตาร์ครับ
ทุกครั้งที่เธอพยายามหลอกฉันว่ายังรักกัน
ครับก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงต้องบอกว่าหลายๆคนฟังชื่อเพลงแล้วนะครับอาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นคนหลอกกันแน่แล้วใครเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีกันแน่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของเพลงนี้นะครับก็เป็นความหมายของ ความรักนะครับที่ต้องบอกว่า เรารู้ว่าแฟนเรามีกิ๊กเขาเรียกไม่ใช่มีกิ๊กเสียมีกิ๊กนะครับมีกิ๊กแต่ว่า เราก็ไม่อยากที่จะเสียเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าเขามีกิ๊กนั่นเองประมาณนั้นก็คือหลอกเขาอะว่าเราไม่รู้แต่จริงๆแล้วเรารู้เพราะเราไม่อยากเสียเขาไปประมาณนั้น
เพราะหากว่าการรู้ทันมันจะทำให้ฉันจะต้องเสียใจ จะขอทำเป็นไม่รู้อะไรเสียเลย
ถ้าเป็นชีวิตจริงของรุจใช่ไหม วิธีการแก้ปัญหาจริงๆมีไม่ยากเลยครับก็คือถ้าหากว่าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราโดนหลอกเนี่ยแล้วเขามีกิ๊กเนี่ยเลิกตั้งแต่วันนั้นเลยครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรอให้เห็นอะไรมากกว่านี้ไม่ต้องรอให้เห็นว่าเขาแอบไปจู้จี้กันไปกุ๊กกิ๊กกันไม่ได้ครับเราต้องเลิกตั้งแต่วันนั้นเลยหาใหม่ดีกว่าครับ
ปล่อยตัวปล่อยใจไว้อย่างนี้แอบเขาอย่างนี้คงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ทุกเรื่องจะสายจนเกินไปทำให้ใครเจ็บช้ำ
ถามว่าวันนี้รุจพอใจกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตสิ่งที่ได้รับมากน้อยแค่ไหนอะ
พอใจจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าตั้งแต่การเข้ามาเป็นเดอะสตาร์นะครับมันก็เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายแล้วแหละนะครับแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เกินความคาดหมายของเราไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลพลอยได้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังแล้วเราก็หวังว่ามันจะมีแบบนี้ต่อไปแล้วก็ทุกคนจะให้การตอบรับเราต่อไป ก็คงจะเป็นเรื่องของ งานเพลงมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องของงานเพลงค่อนข้างมากนะครับยิ่งในอัลบั้มใหม่ของเราเนี่ยก็ มีการตั้งใจเอาไว้ว่าคิดว่าน่าจะทำเพลงที่ค่อนข้างที่จะมีสไตล์ของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็หาจุดเด่นของเราออกมาให้มากขึ้นไม่ได้กดดันนะผมรู้สึกว่าสนุกทุกครั้งที่ มีโอกาสได้ทำอัลบั้มใหม่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของ ความเป็นตัวตัวเองมากขึ้นคืออย่างอัลบั้มแรกเนี่ยโอเคเราอาจจะใส่ความเป็นตัวเองได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าในอัลบั้มต่อมาเราก็อยากจะใส่ สิ่งเหล่านี้เข้าไปให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็พยายามที่จะหาจุดเด่นที่มันเขาเรียกว่าที่โอเคว่าคนฟังปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยเพลงของรุจแล้วมาเนี่ยซึ่งเราก็พยายามหาอยู่นะครับก็คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยเพราะว่าในอัลบั้มแรกเราก็ได้ประมาณหนึ่งอัลบั้มที่2ก็อยากให้มันได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วมันก็จะเป็นตัวต่อๆไปให้เขาเรียกว่า เชื่อมไปสู่อัลบั้มต่อๆไปด้วยครับการแสดงก็มีใน MV นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะดู MV ของรุจก็คือการแสดงนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องละครหรือว่าเรื่องหนังเนี่ย คง ยังไม่มีนะครับอย่างน้อยๆก็คือปีนี้ยังไม่มีแน่นอนนะครับ ไลฟ์สไตล์เป็นคนที่อยู่ง่ายๆสบายๆคือไม่ค่อยที่จะวุ่นวายเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรา ส่วนมากจะอยู่บ้านนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบไปไหนอยู่แล้วนะครับก็จะอยู่บ้านเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่บ้านก็จะเป็นเล่นคอมพิวเตอร์นะครับอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าฟังเพลงอันนี้เป็นลักษณะตามปกตินะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาส ได้นัดเพื่อนไปกินข้าวบ้างไปทานอาหารเย็นบ้างอะไรมันก็โอเคมันก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่บ่อยนักเวลาใช้เงินก็มีบ้างบางทีเวลาที่เราต้องการที่จะเขาเรียกว่าตอบแทนความเหนื่อยล้าของตัวเองนะครับบางทีเราก็อาจจะมีซื้อของให้ตัวเองบ้างเช่นอาจจะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ นะหรือว่าจะซื้อรองเท้าแต่ส่วนมากเราจะมองเรื่องของการใช้เงินเนี่ยเป็นลักษณะของการลงทุนมากกว่าซึ่งการลงทุนเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีบ้างนะครับมีแบบไปเล็งที่เล็งตึกอะไรไว้บ้างอยู่ที่ขอนแก่นซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่เร็วๆนี้
ฉันอยากทำตัวได้เหมือนฟ้า เวลามันร้องไม่อายใคร แต่รู้น้ำตาไม่ช่วยอะไร ยังไงเธอคงต้องลา
คนที่เข้ามาในวงการไม่ว่าเพลงหรือการแสดงคือ
ครับ
เหมือนกับอยากจะทำงานสิ่งที่รักแล้วนอกจากสิ่งที่รักแล้วเนี่ย รู้จักอะไรเพิ่มจากตรงนี้มาเรื่องของเงินทองเรื่องของชื่อเสียง
จริงๆแล้วเรื่อง สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรา มันเข้ามาเองโดยที่เราไม่ได้คาดหวังมากกว่าคือถ้าเราไปคาดหมายว่าเราต้องดังเราต้องมีชื่อเสียงเราต้องมีรวยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นการคาดหมายที่ผิดนะครับเพราะว่า คนเราทำงานด้านศิลปะอย่างแรกเลยต้องใจต้องมาก่อนครับอย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้สึก happy มีความสุขที่ทำกับ งานที่เราทำเนี่ยมันก็งานออกมาก็มันก็จะดีนะฮะแล้วถ้าหากว่าคนเห็นผลงานของเราแล้วเขาชอบเขารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันมาจากใจเราจริงๆเนี่ยคนเขาก็จะชอบซึ่งพอชอบเนี่ยผมว่าเรื่องเงินเรื่อง ชื่อเสียงเดี๋ยวมันก็ตามมาเองซึ่งอันนี้เราไม่ได้ไปสนใจมันอยู่แล้ว
ฉันอยากทำตัวได้เหมือนฟ้า เวลามันร้องไม่อายใคร
หล่อเนี่ยก็ไม่ได้จริงๆคนหล่อผมก็เยอะนะ ฮะเรื่องรวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับบ้านนี่หนี้เพียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะอยากให้ทุกคนมองนะครับอยากให้ทุกคนมองที่ว่า อย่างน้อยเราทำงานเราผลงานออกมาเนี่ยก็ให้ทุกคนได้ฟังเพลงของเราได้ทุกคนได้เห็น MV ของเราได้ดูผลงานที่เราทำออกมาในทั้งปี2ปีแล้วต่อๆไปมันอาจจะดีขึ้นอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอันนี้อยากให้ทุกคนมองตรงนี้มากกว่าที่จะไปมองว่าเอ้ยหล่อรวย perfect อันนั้นจริงๆผมว่า คนที่ perfect กว่าเรามีอีกเยอะ
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็เรื่อยๆครับปกติดีนะครับเวลาไม่ค่อยมี ก็พยายามดูกันไปว่ากันไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็เราไม่ได้เร่งรีบว่าต้องแบบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเราก็ใช้เวลาให้มันเป็นตัวตัดสินแล้วกันเป็นเรื่องปกตินะครับของวงการบันเทิงไทยนะที่ต้องบอกว่าคือถ้าไม่เขียนคือผลงานจะมาทีหลังไม่ทำผมว่านะเรื่องข่าวอะไรเงี้ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเราเข้าใจนะครับเพราะว่า คนไทยชอบดูหรือว่าชอบสนใจอะไรเรื่องพวกนี้มากกว่าซึ่งเราก็เข้าใจแต่ว่า บางทีเนี่ย มันก็อาจจะมีเรื่องประหลาดๆมากขึ้นนะครับเช่นหลังๆมาก็เริ่มมีตั้งแต่มามั่นบ้างมีกิ๊กกับคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยทำงานร่วมกับ คนอื่นก็มีการเอาเราเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นความจริงอ่ะแต่เราก็คือเราพยายามคิดให้มันเป็นเรื่องสนุกๆเหมือนกัน ช่วงแรกก็ไม่ค่อยชอบครับตอนนี้เราก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องขำๆแล้วกันคือถ้าหากว่าเราไปเครียดกับมันมากชีวิตนี้ก็คงไม่มีความสุขเนาะ
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ
คือธรรมชาติผู้ชายเนี่ยทุกคนจะต้องมีบ้างเนี่ย เอ๊ะเหล่สาวคนนั้นบ้างเหล่คนนี้บ้างอะไรมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีบ้างแต่ว่า ถ้าพูดถึง เวลาเราชอบใครเนี่ยเวลาชอบใครเวลาเราคุยกับใครเราจะคุยทีละคนนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ารักเดียวใจเดียวไหมเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ 100% เพราะว่า 100% เนี่ยผมว่า หายากถ้าถามว่า มีส่วนไหมก็พอมีอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ 100% ก็ตามนะครับเพราะว่าเราก็อย่างน้อยเราก็ยัง เวลาเราดูใครเราก็ดูทีละคนคุยกับใครก็คุยทีละคนอยู่ดีครับ
อยากบอกรักเธอให้เธอได้รู้
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนๆที่อาจจะเป็นทั้งเบื้องหน้านะครับที่แบบมาตามติดเกาะทุกตลอดงานตลอดเวทีอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นทุกคนที่อาจจะไม่ได้ตามเราทุกวันนะครับอาจจะนานๆมาทีหรือแม้แต่คนที่ไม่เคยมาเลยแต่ว่าติดตามงานเราผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางทีวีผ่านทางสื่อบันเทิงต่างๆมันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความตั้งใจที่จะทำงานต่อไป จริงๆก็มีเยอะนะตอนนี้มีเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัลบั้ม Voice of Love นะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่ามีการรวมเอาศิลปินหลายๆคนมารวมทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นอัลบั้มพิเศษของ Exact ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตอนนี้ก็กำลังมุ่งมั่นทำอัลบั้มเดี่ยวอยู่ซึ่งก็ เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวไปอัดเสียงต่อเลยเร็วๆนี้ก็น่าจะมีเรื่องของการปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่นะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอฟังแล้วกันจะเป็นเพลงอะไรนะครับแต่คาดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วกันยังไงก็ติดตามงานของรุจต่อไปซึ่งส่วนมากก็จะเน้นเรื่องของเพลงมากกว่า ครับ
ถ้ามันรับไม่ไหว ก็เปลี่ยนฝนให้ลงมาเป็น
ถ้าไม่มีความรักเนี่ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่ มันก็คงเป็นอะไรที่ขาดหายกันไปในชีวิตนะครับ
ใครที่ไม่มีความรักเนี่ยก็จะเหี่ยวเฉาตายนะฮะ
ส่วนเลโอไม่ต้องไปถามนะครับ
ก็พูดถึงความรักนะครับ ก็ความรักเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นเหมือนกับกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เราไปทำงาน ด้วย อะไร